คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีต้มตีนไก่ด้วยหม้อแรงดันมาฝากทุกๆท่านค่ะ ใช้เวลาไม่นานตีนไก่ก็จะเปื่อยๆแทบละลายในปากแบบนี้เลยนะคะ พร้อมวิธีใช้หม้อแรงดันของ Instantpot แบบละเอียดในคลิปเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ตีนไก่ที่เราจะต้มก็ต้องล้างให้สะอาดยายแต้วจะใช้ที่ 1 กิโลจากนั้นก็นำลงหม้อ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อดับกลิ่นคาว ตามด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชา จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมไก่หรือว่าเลยไก่ขึ้นมาเล็กน้อย คนเล็กน้อยให้ตีนไก่จมน้ำทุกๆส่วน เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝา วิธีปิดฝาหม้อแรงดันก็แบบในคลิปเลยนะคะ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็หมุนให้ลงล็อก จากนั้นก็ดันปุ่มนี้ให้ไปที่คำว่าเรียว และปุ่มสแตนเลสเล็กๆตรงนี้น้ำไม่เดือดจะยังไม่ดันขึ้นมานะคะ พอน้ำเดือดปุ่มนี้ถึงจะดันขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกการตุ๋นกดที่ปุ่ม Pressure Cook ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตั้งเวลาตุ๋นตีนไก่ยายแต้วจะตั้งเวลาไว้ที่ 25 นาทีสำหรับตีนไก่ในคลิปนี้ 25 นาทียายแต้วว่าเปื่อยเกินไปตั้ง 20 นาทีก็พอนะคะ และเวลาตรงนี้น้ำในหม้อเดือดถึงจะนับเวลาถอยหลังนะคะ ถ้าน้ำยังไม่เดือดตัวเลขก็จะยังนิ่งอยู่ค่ะ และปุ่ม warm ตรงนี้ก็กดทิ้งไปไม่ต้องให้ไฟโชว์นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการ warm พอดีตอนปิดปุ่มยายแต้วลืมกดถ่ายไว้ ทุกอย่างเสร็จแล้วก็ปล่อยให้หม้อทำงานค่ะ และนี่ตีนไก่ก็ตุ๋นมาครบ 25 นาทีแล้ว อย่าเพิ่งเปิดฝานะคะสำคัญมากๆขั้นตอนนี้ ก่อนที่จะเปิดฝาให้ดันปุ่มนี้ไปที่ปุ่มเวนหรือช่องระบายอากาศ และก่อนที่จะดันปุ่มนี้ก็ถอยห่างนิดนึงค่ะ แรงดันน้ำนี่เยอะมากๆระวังจะโดนหน้าด้วยนะคะ และแนะนำอีกอย่างหนึ่งหม้อแรงดันควรตั้งอยู่ที่โล่งๆด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเลื่อนปุ่มนี้น้ำซุปที่อยู่ในหม้อจะได้ไม่โดนภาชนะอื่นๆค่ะ เนี่ยค่ะ พอแรงดันในหม้อหมดแล้ว ปุ่มสแตนเลสตรงนี้ก็จะลดลง ขั้นตอนนี้เราก็สามารถเปิดฝาหม้อได้แล้วนะคะ และวิธีเปิดฝาหม้อก็หมุนวิธีนี้นะคะ ให้ฝาหม้อออกจากล็อก เท่านี้เราก็จะได้ตีนไก่นุ่มๆเปื่อยๆใช้เวลาไม่นาน ไม่ต้องเสียเวลาตักไขมันออก และไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะล้นหม้อ ใช้เวลาไม่นานสำหรับหม้อตุ๋นแรงดัน Instantpot นี้สะดวกมากๆเลยนะคะ และยังสามารถทำได้หลากหลายเมนูรวมทั้งเมนูนึ่งด้วยค่ะ หรือก่อนที่จะใช้งานหม้อตุ๋นแรงดัน Instantpot ก็อ่านคู่มือให้เข้าใจก่อนนะคะ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ปลอดภัยแล้วก็จะสะดวก ครั้งต่อๆไปเราก็ไม่ต้องเสียเวลาในการตุ๋นอาหารใช้เวลานานๆแล้วค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบเมนูตุ๋นต่างๆ หรือน้ำยาตีนไก่เปื่อยๆหม้อตุ๋นแรงดัน Instantpot ก็ตอบโจทย์ได้มากๆเลยนะคะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ